Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถตู้เล็กมานำเสนอกันนะครับ นี่สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้เล็กไว้ใช้งานนะครับ หรือว่าอยากจะได้เอาไว้ ขับขี่ ท่องเที่ยวหรือว่าค้าขายนะครับนี่รถตู้ประเภทนี้ถือว่าเป็น รถที่อเนกประสงค์มากครับแล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เอาไว้ใช้งานหรือว่าทำธุรกิจขนาดเล็กนะครับ บรรทุกไม่ได้เยอะก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับนะรถตู้แนวนี้นะครับ คันนี้เป็น Daihatsu ครับ เอส เจ็ดสิบ V นะครับ เป็นรถป้ายฟ้านะครับคันนี้ เครื่องยนต์เป็น Ef Tubor นะครับเกียร์ธรรมดา คันนี้เจ้าของกำลังวางเครื่องนะครับ รถต้องทำสีครับจอดนาน ราคาผู้ขายนี่ ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถอยู่เอกชัย เก้าสิบสาม นะครับสนใจติดต่อผู้ขายได้ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทร ในนั้นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ใครอยากได้ก็ทักไปนะครับรถตู้ พร้อมทะเบียนด้วยนี่ค่อนข้างจะ หายากนะครับบางครั้งเราต้องการอยากจะได้นี่ก็ไม่ค่อยมีหลุดเข้ามา ในท้องตลาดสักเท่าไหร่นะครับ ยิ่งถ้าสภาพนี่ไม่ได้แย่มากนี่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับนะ ก็ลองดูครับ ที่สำคัญนี่ผมแนะนำเลยครับถ้ารถมีทะเบียนนี่ก็ถือว่าสบายใจไปได้ช่วงหนึ่งครับ ส่วนเรื่อง อะไหล่เรื่องการวางเครื่อง การทำสีอย่างเงี้ยเรามาเก็บทีหลังได้นะครับถ้าเป็นคนที่ใจชอบแล้วก็อยากได้รถ พวก รถแนวเคคาแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ ไม่มีมือหนึ่งขายครับนะ ต้องคนที่ใจรักจริงๆครับแล้วก็ มีเวลาให้กับมันครับแล้วก็มี เงินทุนด้วยนะครับรถประเภทนี้ถือว่าต้องใช้เงิน ในการซ่อมบำรุง แล้วก็ ดูแลรักษากันนะครับก่อน ที่จะมาเป็นรถวิ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฝากกันไว้ครับ บางครั้งเรามีเงิน แค่พอซื้อรถไม่พอนะครับต้องเผื่อไว้ ซ่อมบำรุงด้วยครับเพราะรถเป็นรถเก่าใช้มาแล้วหลายสิบปีนะครับบางคันนี่ บางรุ่นนี่ก็นานมากนะครับอะไรบางตัวนี่ก็ ต้องมีการเสื่อมสภาพครับเป็นเรื่องปกติครับก็ลองไปดูชั่งใจดูครับกับราคาที่ท่านได้ เจอแล้วก็ สภาพที่ท่านได้เห็นนะครับก็ลองตัดสินใจดูครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ